เดี๋ยวเรามาชม Dmax สี่ ประตูตัว Highlander นะครับ ยกสูงจากโรงงานเลย แม็กหล่อๆเลยนะคันนี้ เดี๋ยวราคาเราไปฟังท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวดูรอบคันก่อนเห็นไหม บันไดข้างเดิมนะครับ จากโรงงานเลยฟังเสียงบางๆเลยนะ เห็นไหม ล้อเลยนะครับ หล่อมากๆคันนี้ ชัสซีเป็นไงชัสซีดำนะครับ ไม่ขึ้นสนิมแน่นอนไม่ต้องห่วงเลย เป็นตัว Gold Series ด้วยนะครับคันนี้ เห็นไหมตัวสองตัวหนังสือสีทองหมด กันชนเดิมจากโรงงานอยู่ครบครับ ลองฟังเสียงหน่อยฝาท้ายเห็นไหมครับ ฝาท้ายบางๆเลยดูแม็ก liner แม็ก liner เป็นไงดูชัดๆนะครับ เห็นไหม ไม่มีรอยลากเหล็กเลยนะครับรถสวยมากๆ กระดุมต่างๆ ซอกต่างๆนะครับ เห็นไหมไม่มีสนิมสักนิดนะครับ กระดุมสองฝั่งอยู่ครบ แบบนี้ไม่โดนท้ายหนักแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับ ต่อไปเรามาชมภายในบ้างนะครับ เปิดมาภายในเห็นไหมครับคอนโซลคอนโซลสวยๆเลยเห็นไหมไม่มีแตกหักเลยนะครับ เบาะเบอร์คอนโซลกลาง ถือว่าสวยมากๆนะครับ เบาะเดิมจากโรงงานด้วยคันนี้ พวงมาลัยนะครับ เป็นตัว Gold Series นะ เห็นไหมครับ สีทอง แอร์เออเย็นปกติครับ ไม่ต้องห่วงเลย เครื่องเกียร์ดีแน่นอนคันนี้นะ ภายในถือว่าสวยมากๆนะครับ แผงประตูข้างเห็นไหมสวยจริงๆครับ ดูข้างหลัง ด้านหลังเบาะก็เบาะเดิมเห็นไหมครับ ผ้าเดิมจากโรงงานเลยเห็นไหม อ่าดูนะครับ แผงประตูด้านหลังก็สวยนะ ดูโครงสร้างกันบ้างครับ ต่อไป โครงสร้างเปิดมาดูเม็ดอาร์คก่อนเลยครับ เห็นไหมเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ ซอกต่างๆ ไม่มีสนิมเลย อ่าเหลี่ยมสันต่างๆนะครับ อยู่ครบ ดูก็ต้องดูให้ครบสี่ด้านนะครับ เห็นไหมข้างหลังก็มีเห็นไหมเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบหมดเลย ดูสันต่างๆนะครับ อ่า เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้บ้างฝั่งคนขับนะ เห็นไหมเม็ดอาร์คอยู่ครบครับ ซอกต่างๆ ตะเข็บหัวน็อตต่างๆสติ๊กเกอร์เดิมจากโรงงานอยู่ครบครับ รถสีถือว่าสวยมากนะครับคันนี้ อ่าลองดูนะ เห็นไหมดูฝั่งนี้นะครับ บานพับต่างๆ ถือว่าสวยเลยนะครับรถคันนี้ไม่มีสนิมเลย ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องบ้าง เปิดห้องเครื่องมาเนี่ยดูคานหน้าก่อนเลยครับ เห็นไหมคานหน้าเม็ดอาร์คอยู่ทุกจุดนะครับ เห็นไหม หมุดสีดำแผ่นเพจสวยนะครับ คานหน้าเดิมๆเลยนะแบบนี้ คานหน้าเดิมแปลว่ารถมันไม่โดนนะครับ เห็นไหมกล่อง อี ซี ยู ก็เป็นรุ่นสองนะครับ กล่องเรียบนะ เสากลางนะครับ คนเล่นจะรู้ดีนะครับ เสาข้าง อ่านะครับ คานข้าง ติ๊กเกอร์เดิมจากโรงงาน หัวน็อต ฝากระโปรง เห็นไหมครับ เม็ดอาร์คต่างๆ อยู่ครบหมดเลย ติ๊กเกอร์เดิมจากโรงงานอยู่ครบ เห็นไหมครับ ต่อไปเรามาดูตัวเครื่องยนต์บ้างนะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่อง i-Tech นะครับ สองจุดห้า ดีเซล common rail แล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงเลย รอบเครื่องเป็นไงบ้าง สวยนะครับ รอบเครื่องถือว่าแห้งเลยนะคันนี้ พยายามดูที่ผมชี้นะครับ อ่า ดูตรงฝาสูบตรงนี้นะครับ มันชอบเยิ้มเห็นไหมไม่มีเยิ้มเลยนะตรงนี้ รถถือว่าแห้งสวยเลยอะครับ บอกเลยนะคันนี้ เรามาฟังรายละเอียดข้อนี้กันอีกทีนะครับ รถคันนี้เป็น Isuzu Dmax เครื่อง สองจุดห้า นะครับ Highlander สี่ ประตูนะครับ ปี ศูนย์เจ็ด เป็นตัวเวอร์ชันสองนะครับ เสากลางนะ คันนี้ผมขายอยู่แค่ สองแสนสองหมื่นแปดพัน เท่านั้น ใครสนใจโทรมาได้เลยที่ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง เต็นท์เป้รถสวยตั้งอยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี